สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ อ่าฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ของวันที่ของวันที่ วันที่วันที่ยี่สิบห้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะอ่าฮานอยปกติก็คือเรียกจากประเทศเวียดนามนะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับอ่ะจดไปก่อนนะครับจดไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งเลขให้สมาชิกก่อน ไปสิครับ อ่ะ อ่าเจดไปนะครับตามนี้นะ หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดนะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ อ่าหกหนึ่งหกสองหกสามนะครับไปกลับด้วยนะครับชุดวิ่งก็ตามนั้นเลยนะครับ รูดวิ่งหกกับเจ็ดนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับแต่ฟันที่เจ็ดแล้วกันนะครับครับโอเคครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับครับครับสวัสดีครับ